ช่วงเล่าข่าวชาวตรัง
คุณผู้ฟังค่ะในช่วงเวลาของรายการข่าวเช้ากับเจ้านางช่วงนี้เหล่าข่าวเช้าตรังคุณผู้ฟังยังคงเป็นเรื่องราวของสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพราะว่าผู้เสียชีวิตของจังหวัดตรังส่วนใหญ่อย่างที่เจ้านางบอกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้สูงอายุมีโรคประจำตัวตั้งความดันนะคะเบาหวานหัวใจวัณโรคอ้วนโรคไตไขมันในเลือดอ่าและก็หลายคนนะคะ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่อ่ามีไม่มีประวัติการรับวัคซีนเลยคือไม่ได้วัคซีนสักเข็มซึ่งบางรายนะคะมีอยู่ไม่เท่าไรที่ว่าได้รับวัคซีนแค่สองเข็มสูงสุดคือสองเข็มเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังสองเข็มนะคะไม่พอต่อการกระตุ้นภูมิคุ้มกันต้องแคบฉีดเข็มกระตุ้นให้ได้นะคะตอนนี้เข็มกระตุ้นเราอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้คุณผู้ฟังของจำนวนประชากรเราต้องการให้ได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เด็กเข็มซ้ำมีวัคซีนการุยเม็ดอีเอาไฟเซอร์โมเดอร์นาอีเอาอะไรมีให้เหลือกันเลยนะคะจริงๆถึงเวลานี้ไม่ควรเหลือแล้วและการฉีดเข็มซ้ำมันจะทำให้กระตุ้นภูมิขึ้นมาคุณผู้ฟังสมมุติจะนั่งคิดง่ายๆนายกอกับนายคอก่อนฉีดวัคซีนแก่ซองเข็มค้อนฉีดวัคซีนสามเข็มแล้วเข็มกระตุ้นไปพบนายงองูที่ว่ามีเชื้อโควิด สิบเก้า ไปกินข้าวด้วยกันไปนั่งคุยด้วยกันโอกาสที่นายก่อไก่ที่ได้รับวัคซีนแก่ซองเข็มจะติดเชื้อโควิดมีมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่นายข้อที่ได้รับสามเข็มแล้วอาจจะมีแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออปันหรือกันมันมีโอกาสคือมันติดกันนั่นแน่แต่ว่ามันโอกาสเป็นความ ภูมิคุ้มกันที่มันจะไปต่อสู้กันเอาชนะกันนั้นเนาะเอาปัญญาอธิบายแบบนี้ไม่โลโตกไม่คุณหมออ่าวันก่อนบอกไอ้หมอกฟังหมอว่าเออประมาณนั้นแหละวะนะคะที่นี่ตันผู้ว่าว่าไม่โลยตำปรือแล้วนี่ตันผู้ว่ากระจรซักเจริญโซ่ผ้าบอกว่าอ่านางเออว่าช่วยประชาสัมพันธ์ให้ที่ตาให้คนนั้นกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มหกศูนย์เจ็ดคือจริงๆประชาสัมพันธ์ให้ทุกกลุ่มและมารับวัคซีนนะแต่ว่าพิเศษเลยสำหรับหกศูนย์เจ็ดเพราะอะไรเพราะมีความห่วงใยว่ากลุ่มหกศูนย์เจ็ดเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะอาการรุนแรงและก็เสียชีวิตเพราะฉะนั้นถ้ามีภูมิคุ้มกันที่สูงมันจะต่อสู้กับอาการพวกนี้ได้คุณปูฟังหกศูนย์เจ็ดคือหกสิบปีขึ้นไปนะคะแล้วก็เจ็ดคือเจ็ดโรคเรื้อรังโรคทางเดินหายใจเรื้อรังโรคหัวใจหลอดเลือดโรคไตวายหลอดเลือดสมองโรคอ้วนมะเร็งเบาหวานอะไรพวกเนี้ย ถ้ามีโรคประจำตัวนะคะให้ไปรับวัคซีนกันเสียเป็นแค่โรคใดโรคหนึ่งก็ถือว่ามีโรคประจำตัวอยู่ในกลุ่มเจ็ดโรคเรื้อรังบางคนบอกว่าอ๋อฉันเป็นแต่เบาหวานกับหัวใจ หลอดเลือดสมองฉันไม่ได้เป็นโรคไตก็ไม่ได้เป็นฉันไม่ใช่อยู่ในกลุ่มนี้ไม่ใช่ค่ะโรคใดโรคหนึ่งนะคะในเจ็ดโรคนี้แหละไปรับวัคซีนกันเสียโรงพยาบาลแค่บ้านเลยค่ะท่านผู้ว่าจัดรางวัลจูงใจแล้วจับคูปองครั้งแรกสิบแปดมีนาคมนี้เราจะเอารายชื่อกลุ่มหกศูนย์เจ็ดจากห้างบัตรของท่านนี้และรายชื่อพยาบาลจะส่งมาแต่กลุ่มนี้มาฉีดวัคซีนเราจะมีชื่อแล้วครบทุกคนหนึ่งถึงสิบห้ามีนาคมเอารายชื่อมาร่วมกันจับรางวัลที่หนึ่งทีวีซัมซุง แอล อี ดี สามสิบสองนิ้วรางวัลที่สองเงินรางวัลมูลค่า สองพัน บาทรางวัลที่สามเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งพัน บาทอันนี้มีสามรางวัลรางวัลนี้อ่านะเนี่ยจับรางวัลให้กันเป็นแรงจูงใจนี่โยช่วงโควิดปันนี้เบียร์กะห้าอยากในรางวัลขึ้นมาทักตีกาบายใจไปค่ะคุณผู้ฟังค่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะการฉีดวัคซีนแค่ซ่องเข้มระดับภูมิคุ้มกันต่อไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนมันมีไม่สูงเพราะฉะนั้นนะคะหลับเข้มที่สามป้องกันอาการคือเข้มที่สองเนี่ยมันมันป้องกันอาการรุนแรงกับเสียชีวิตได้แต่ว่าแต่ว่ามันเสี่ยงกับการติดเชื้อได้ง่ายว่าถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้รับเข้มซ้ำถ้าเข้มซ้ำภูมิคุ้มกันจะสูงนอกจากมันจะลดการเจ็บป่วยรุนแรงกับเสียชีวิตมันยังลดการติดเชื้อได้แพร่เชื้อได้นะคะเพราะฉะนั้นไปรับกันนะคะนะเข้มกระตุ้นเข้มที่สามไม่ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนมีนาคมนี้ที่ให้ท่านผู้ว่าได้ยิ้มออกสักทีค่ะ